หม้อสแตนเลสแบบนี้ พอใช้ไปนานๆก็จะเกิด คราบ ฝังแน่นเป็นรอยไหม้หรือว่าเป็นสนิมนะครับ ขัดยังไงก็ขัดไม่ออกหรือว่าขัดออกยากครับ ผมมีวิธีมาแนะนำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับ รายการไร้สาระนะครับ วันนี้ ผมมี เคล็ดลับดีๆในการที่จะขัดหม้อสแตนเลสแบบนี้นะครับ เพื่อนๆมีหรือเปล่าครับที่บ้าน ที่เวลาเราใช้ไปนานๆก็จะเกิด เป็นรอยไหม้แบบนี้นะครับ เป็นคราบ แบบนี้ ดำๆแล้วก็เป็นรอยไหม้ คือขัดยังไงก็ขัดไม่ออกนะหรือขัดออกยากมาก แต่วันนี้ ผมจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆในการขัดนะครับ ให้ แวววับเลยครับ เรียกว่าออก อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละครับที่ออกนะครับ เราจะใช้อะไรในการขัดนะครับ ขัดออกง่ายๆนะครับด้วยสองสิ่งนี้ ก็คือ เบกกิ้งโซดา ผงสารพัดประโยชน์นะครับ ก็เพื่อนๆหาซื้อได้ใน ในออนไลน์ต่างๆนะครับหรือว่าร้าน สะดวกซื้อทั่วไปก็มีขายนะครับถุงยี่สิบกว่าบาท แล้วก็ มะนาวนะครับมะนาว มะนาว เราจะใช้มะนาวกับ เบกกิ้งโซดานะครับในการขัด นี่ เบกกิ้งโซดา สัก เบกกิ้งโซดาสามช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มะนาวบีบน้ำมะนาวลงไป มันก็จะเกิดปฏิกิริยา ระหว่างเบกกิ้งโซดากับน้ำมะนาว แค่นี้พอนะครับ มะนาวประมาณสองลูก แล้วก็เอาโปะลงไปเลยนะครับ พอกพอกไปเลยนะครับ พอกไปเลย จะทิ้งไว้ประมาณ อย่างน้อยแล้วครับยี่สิบนาทีนะ เพื่อว่าให้มัน ให้เบกกิ้งโซดาทำปฏิกิริยากับ คราบก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาขัด นะครับ เพื่อนๆลองดูนะ นี่ เห็นไหม นี่คือ คือออกเลยนะเนี่ยนะ นะครับ คือเราจะต้องใช้เวลาในการขัดนิดนึงนะครับเพราะว่า ไอ้คราบที่มันฝัง ที่มันเป็นรอยคราบคนเนี้ยสแตนเลสเนี่ย มันขัดไม่ออกนะครับ แต่ต้องใช้เวลาการขัดนิดนึง ขาวสะอาดครับ ออกแน่นอนครับสูตรของผมออกแน่นอน ก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็ คอมเมนต์สอบถามมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยครับ นะครับ ขาวสะอาดครับ